สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming สำหรับในขั้นตอนนี้ครับ หลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของ Java นะครับ AWT นะครับว่ามีลักษณะหรือว่ามีรูปแบบ มีแพ็กเกจที่มีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทดลองในการที่จะเรียกใช้คุณสมบัติของแพ็กเกจ JAVA AWT นะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมบนภาษา Java ในนี้ครับเราจะทำการทดลองนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับด้วยการ เรียกนะครับแพ็กเกจ JAVA AWT นะครับแล้วก็เรียกใช้ class แล้วก็ method ต่างๆ พื้นฐานนะครับของตัวแพ็กเกจ JAVA AWT ในส่วนของการสร้างโปรเจกต์ครับ File New Project นะครับ เลือกเป็นพื้นฐานนะครับ Java Application ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อนะครับว่า test AWT ครับ ที่ class test AWT ครับ เราจะทดลองในการที่จะเรียกเอาคุณสมบัตินะครับของ dialog box นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกล่องที่เป็น Windows ที่จะใช้ในการเลือกไฟล์ต่างๆ เข้ามาในการทำงานนะครับ เรามาลองดูรูปแบบตัวอย่างพื้นฐานของโปรแกรมนะครับ ครับที่ class test AWT นะครับ ซึ่งเรามีการ create class นะครับ เป็นพื้นฐานนะครับมาจากตัวของ NetBeans ในการที่จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เราจะเริ่มต้นจากการ import นะครับ เอา package java AWT เข้ามานะครับ import awt star นะครับ ตามด้วย semicolon เพื่อปิดคำสั่ง ตัวนั้นครับภายใน method ครับ เราจะนะครับสร้าง object x ขึ้นมานะครับ โดยที่ object x นั้นก็จะทำการสืบทอด class frame นะครับ ซึ่งอยู่ภายใน package java AWT นั่นเองนะครับ โดยที่ใช้ new นะครับ frame นะครับ แล้วก็ สร้าง object x นะครับ สืบทอดคุณสมบัติต่างๆ มาจาก frame นั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับในส่วนของ file dialog ครับ เราทำการสร้าง file dialog นะครับ เพื่อที่จะแสดงหน้าต่างกล่องของ การเลือก list file นะครับ class file dialog นะครับ ซึ่งอยู่ภายใน package java AWT นะครับ เราก็สร้าง object xy ขึ้นมาเพื่อที่จะทำการสืบทอด class นะครับ หรือว่าเป็น object ที่มาจากพิมพ์เขียวนะครับ มาจาก class file dialog นั่นเองนะครับ มาเป็นตัวแปรชื่อ object xy นะครับ ด้วยการใช้คำสั่งนะครับก็คือ new นะครับ file dialog นะครับ ภายในวงเล็บ เราต้องสร้างเฟรมขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะมาทำการใช้เฟรมแล้วก็ไฟล์ dialog นะครับทำงานบนเฟรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะใส่นะครับในส่วนของ string นะครับ เพื่อที่จะบอกว่ากล่องนี้เป็นกล่องสำหรับการเลือกไฟล์หรือว่าไฟล์ dialog เป็นต้นนะครับ ต่อนะครับที่ object x นะครับ เราก็จะทำการเรียก method set size นะครับเพื่อที่จะส่ง parameter สำหรับการกำหนดค่า set size นะครับ set ขนาดของเฟรมนะครับ โดยส่งค่า สามร้อย และ สองร้อย เข้าไปเพื่อที่ทำการกำหนดขนาดของเฟรม เรียก method set visible นะครับ เพื่อที่จะกำหนดค่าหรือว่าส่งค่าเป็น true แล้วกำหนดคุณสมบัติของ method นี้เป็น true นะครับ และ xy นะครับ หรือว่า file dialog เราก็จะ set ให้เป็น true นะครับ true ก็คือการเรียกขึ้นมาทำงานนั่นเองทำการ save source file นะครับ และทำการทดลองรันนะครับ ครับเมื่อผมทำการทดลองรันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมสามารถที่จะสร้างไฟล์ dialog ขึ้นมาสำหรับการเลือกไฟล์นะครับ ซึ่ง class Java นะครับ .awt นะครับ file dialog นะครับ เราสามารถที่จะเรียกใช้คุณสมบัติ แล้วก็ทำการเซตค่าต่างๆ หรือว่าเซตคุณสมบัติต่างๆ เพื่อที่จะให้ทำงานนั่นเอง ในที่นี้ผมก็สามารถที่จะได้คุณสมบัติของไฟล์ dialog ที่ทำงานบนตัว Windows นะครับ สามารถที่เข้าถึง Drive Directory ต่างๆ นะครับ สามารถที่เข้าถึง Desktop สามารถที่จะเข้าถึงตัว Disk ตัว Desktop พี ซี ต่างๆ นะครับ ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติของไฟล์ Dialog หรือว่าการสร้างกล่องไฟล์ Dialog นั่นเอง Subtitle ด้านบนเราจะเห็นได้ว่าเรามีการตั้งชื่อว่าไฟล์ Dialog นะครับ แล้วก็เป็นไอคอนของตัว Java นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการรันจาก Java Runtime นะครับ ซึ่งเป็นการรันและการเรียกคุณสมบัติของแพ็กเกจ Java AWT มาทำงาน ผมต้องการคลิกปิดนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเพียงแค่เรานะครับทำความรู้จักกับแพ็กเกจนะครับ และทำความรู้จักกับคลาสที่จะเรียก component ต่างๆ บนตัว AWT ออกมาใช้งาน เราก็สามารถที่จะนะครับแอปพลิเคชันที่เป็นลักษณะของ Desktop จี ยู ไอ นะครับสำหรับการที่จะรับข้อมูลต่างๆ ผ่านทาง Component นะครับที่จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Visual Studio dot net นะครับ ซึ่งตัว Java เองก็สามารถที่จะใช้ AWT ในการทำงานได้เช่นเดียวกัน และนี่คือตัวอย่างของ Java AWT ครับ ขอบคุณครับ